สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับมารับชมครับ แนวทางปู่ห้วยโมงเด้อครับพี่น้องครับแนวทางของปู่ครับงวดที่ผ่านมาครับ เข่าบนล่างครับผมครับเอาบ่าวเฒ่าบ่หลายเนาะครับพี่น้องครับ เข้ามารับชมรับฟังน้ำกันครับ งวดวันที่1กรกฎาคม 2565เนาะครับเนาะกับเข้าไปกราบนมัสการปู่น้ำกันครับพี่น้อง เขามาตลอด
แต่ว่าคันซื้อสุดใหญ่เด้
ครับปู
โอ
ชุดใหญ่มาปู
้
สุดใหญ่
โอ้
จักตัวครับปูสุดใหญ่
ชุดใหญ่งวดนี้บ่หลายเด้
หมอ
ครับปู
อืม
เอาปูร่วมแล้วตะพัดเขามานี่จักงวดละปู
23นี่งวด24ตะปูทำสถิติเด้
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
โอ้
แต่บ่ทำสถิตินั่นหมายว่าเพิ่นเลขพูดถือมาตั้ง ตลอด นี่
ครับปู
เบิ่งเอานี่
โอ้ปู
นี่คือเลขตัวเน้นปูให้
เออปูบ่หลายคู่ตัว
โอ
ครับปู
ตัวนี้ มันสิเป็นได้ตาราง
โอ้นั่นเห็นบ่
โอ้ ครับปู
อืม
เลข เบิ่งเอานี่ เพราะว่าคันอยากได้หน่อยอีกจักไกลมันเมื่อจักมาอีก
โค้งสุดท้าย
ครับปู
ผู้ที่เน้นให้ จักรวดว่าตัวใด
ค่ะ
คือเลขปูที่ว่าฟังอธิบายฟัง
เอาปู ครับปู
เลขปูสองหลักนี่คันตัวใดขึ้น คันมาล่างก้อนมันที่ถือบนทั้งล่างทั้งบน
ครับ
โอ้ค่ะ
คือศูนย์มาหันศูนย์มาสามแสนบ่
ครับปู
ครับ
ศูนย์มาปูบอกเลยศูนย์งวดแรกปูบ่มั่นใจเพราะว่ามัน6กับ0มานำกัน
ค่ะ
ครับปู
บาทนี้มันมา0กับ4ปูมั่นใจว่าให้ซื้อล่างให้ซื้อหลักศูนย์ เน้นศูนย์เลยล่างอย่างเดียว
ครับปู
อืมค่ะ
ปูให้ นี่คือซุ่มเขาเจ้าใดเขาเจ้าโอนเงินไม่ปูเขาเจ้ามาอันนั้นปู
ครับ
อืมครับ
ครับปูเอาปู
ย้ายนั่นสามงวดแล้วแต่ละโอนเงิน
ถ้ามาถึงน้ำปูนี่
ทำมาถึง
ครับ
อันนี้คือเลขปู มันขาด2ขาด 7ขาด8
ครับ
ค่ะ
เลขขาด
ครับปูชุดล่างนี่71ตัวเดียวบ่ปู
ล่างนี่แต่ว่าให้ซื้อตารางตัวเดียวอัน
ล่างตัวเดียว
คือนี่ตัวมั่นใจคือที่ปูคือมั่นใจตัวนี้
โอ้
บาดเม็ดเดียวเลย
โอ้
โอ้
ครับ
มันจะมี 16 19บ่ครับปู
มั่นใจ
มั่นใจ57เป็นบ่ค่ะปู่
โอ้ล่าง
57กับอัน16นี่
โอ
57กับ้ 16โอ
อันนี้เป็น้เลขล่างบ่ปูนี่
ว่า
บน
บน
มีตัวเดียวให้
บน
โอ้
ซื้อล่าง
เจ็ดล่างตัวเดียวล่างเม็ดเดียวโอ้
ล่างนี่หางเดียว
โอ้ล่าง
อืม
ครับปู
เจ็ดดิ
ก็ถือว่าอันนี้เป็นชุดใหญ่บ่ปู
อันนี้เป็นชุดใหญ่
ชุดเต็ม
ชุดเต็ม
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ชุดเต็มปูหวยโม่งครับพี่น้อง ครับแต่ว่าปูตัดให้
ให้ติดตามปู่ไปเรื่อยๆ
ครับ
ฮอดจนสิ้นปีนี่เบิ่งดูว่าปู่ห้วยโมงสิถืกจักงวด
ครับปู
เขียนไว้พร้อม
โอ้
โอ้ค่ะ
ครับผม
เข้ามาแล้ว27งวดติปู่
24 ตะปู
ครับ
โอ้
ทำสถิติมัน
24
ครับ
ก็สิฮู้จักตัวเลขวิ่งปู
ครับ
สูเทีย
ครับ
ครับ
นี่ก็ฮู้จักตัว
ครับผม ครับ ผมมาถ่ายปู่อยู่มีงวดมื้อหนึ่งแหละผมผ่านมาหาปู่
16 19 57 31 61นี่ชุดนี้จะเน้นบนมันบ่ปู
บ่ให้เน้นทั้งสอง
ให้เน้นทั้งสอง
แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้ก็ให้หนักล่าง
แต่ว่า
เออตัวนี้ให้หนักล่างแน่
57กับ71นี่บ่ปู
เออ
แต่ว่าฟันที่71เลย
บ่ตัวนี้บ่แม่นฟันคือตัวนี้ให้ซื้อได้แต่ล่างอย่าง
ให้ล่างอย่างเดียว โอ้
เพราะว่ามันออกบนบ่ได้
71
ครับผมบ่มาบนเลย
เออบ่มาบน
ครับ บ่มาบน
71ไม่มาบน
คือ 7นี่ดับหลัก10
ครับ
8ดับหลัก10
ครับปู
ค่ะ
2ดับหลัก10
ครับ
มันนี่ตัวนี้เนี่ยปูตัว57นี่ที่ปูว่า
เออตัว57นี่แหละตัวสำคัญ
เน้นเน้น
เน้นล่าง
เน้นล่างนะครับ
เน้นล่าง
เน้นล่าง
โอ้เอาแสดงว่าปูนี่ให้เน้น71กับ7 57บ่ครับปูครับผมโอ้
อืม
ล่าง วันนี้ชุดบนปูยังบ่ได้ตัดเนาะครับเนาะ
นี่สุขุบนก็ปูตัดออกมาแล้วมันเหลือ29ตัว
โอ้
ครับ
ครับ
สูเทียวที่เหลืออยู่34มันแล้วแต่
ครับ
ค่ะปูให้ชุดใหญ่เลยเนาะค่ะ
เออเอา
ครับ
คือเอาตัวนี้ไปให้ข้าเจ้าเบิ่งซะก่อนเออข้าเจ้าว่ากันข้าเจ้าถือข้าเจ้าก็สินำมาดอก
ครับปู
ครับผมนี่คือชุดใหญ่ชุดเต็มเลยบ่ปู
เออ
อะไรเต็มสูตร
เต็มสูตร
สูตรไปเลย
ครับอืม
ตัวนี้คือ68เด้อ
68นะปูครับผมนี่เต็มสูตรครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าปูกระตัดมาให้นี่ครับ ตัวน้อยชุดกันนี่ครับผม
อืมเอาหน่อยชุด
น้อยชุดครับ16 19 57 31 61 71ครับ แต่ว่าปูว่า71นี่ล่างอย่างเดียวนี่ครับ
ขันมันจะออกหนึ่งมาไทยมันจะออกตัวนี้
ครับ
โอ้31
31
หนึ่งมาไทย
ครับผม
ครับ
61
ครับปู
41เลขมาไทยคือเลข
ครับ
โอ้ติดหนึ่ง
เออเลขผู้นี่คันคือเออบ่ให้กลับเลยว่าอยู่นี่ผู้เฮ็ดให้เรียงเรียบร้อย
ค่ะ
คือซื้อรถ
บ่ต้องกลับมันบ่ปู
บ่ต้องกลับ
ตรงตรง
ตรงตรง
โอ้
คือเลขผู้มานี่มันสิออกมาตรงตรงๆสุดเดียวเอาตัวว่าผู้ว่าศูนย์มา
ครับ ครับ
เอามาปั๊บมันก็จับศูนย์ก่อนเลยก็จับศูนย์อื่นปั๊บเฮามีแห้งยาวเลยเพราะว่าหยังมันถือของเฮาแล้ว
ครับ ครับ
บัดนี้เฮาเรารุ่นรถบันต้อง
ครับปู่
บนต้องมาถืออีก
ค่ะ
มันก็คืองวดวังหันนั่นนี่คือ
ครับ
คืองวดวังนี้
ครับปู
อันบัดนี้ปูครับมัน อันนี้ชุดใหญ่บัดนี้ปูคัดออกมาแล้ว มันเหลือซ้ำนี่บ่ครับ
อันนี้ บ่มันตัวนี้ตัวนี้ให้พากันเน้นซุ่มนี้ซุ่ม
ตัวเน้น
โอ้เน้นทั้ง
เออ
เน้นทั้งบนทั้งล่างบ่ครับปู
เออเน้นทั้งบนทั้งล่างนี่คือมัน
โอ้ โอ้นั่นล่ะผมก็เออ
เน้นหกคูเนาะค่ะ
เออเน้นหกคู่นี่
ค่ะ
อืม
นี่เน้นคือคุนี่
ครับ
เห็นบ่
กะจิ
เรื่องพี่
9207กับตรง
เข้าตรง
มันเป็น
ๆครับปู
เลขผู้กันมันมา
ครับ
อืมค่ะ
คือเลขวิ่งปูนี่มันก็มีพลาดเด้อลังเทีย
ครับ
ค่ะ
คือมันพลาด ชุดนั้นมันมาหนึ่งบ่ ว่าซุ่มไดมาไทยของปู ว่ามันบ่ออกดอกปู10ตัด10ออก
ครับปู
เออ
<laughs> บาดเพิ่นเอาไปตา แต่อหย่างเหรอมันก็ถือตาบาดมันก็พากันถือตา มันถือบนหรือถือล่าง
โอ้หลุด
ครับ
บาดงวดรุ่นมันมาผิดมันมาผิดป้าเลขมันบ่เคยผิดซ้อนสองงวดพอมาผิดซ้อนสองงวดบาดมามันเลื่อยมาเรื่อยบาด
ค่ะ
มาศูนย์นี่ศูนย์หนึ่งสามเที่ยนี่ปูฟันธงเลยศูนย์สามเที่ย
ครับ
ค่ะ
ก็สรุปได้ก็คืออยู่นี่เนาะ
ครับ
ได้ก็คืออยู่นี่นี่พี่น้องผู้ชม
ครับ
นะครับไป
เดี๋ยว FC แคปอันตัวเต็มสูตรนำ
ครับผม
เขียนไปไว้เฮ็ดไปไว้ ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆติดตามปูไปเรื่อย
ค่ะ
ครับ
ๆคันผู้ใดซื้อคือซื้อของปูนี่บ่ได้หน่อยก็ได้หลายแต่ละ
ค่ะบ่มีผิดหวังเนาะค่ะปู
บ่มีผิดหวัง
ครับ
วันนี้ผมก็จะเอาแต่ตัวเน้นเนี่ยเนาะปูเนาะหกหกหางนี่เนาะครับเนาะ
แล้วแต่
ครับผม
ก็เอาไปเบิ่งไปแนมเบิ่ง
ครับเออก็ใช้ FC แคปไว้เบิ่งอยู่ดอกสุดใหญ่
ชุดใหญ่
ครับ
เพราะว่างวด06กับ09อันปู่บอกแล้วคันซื้อแล้วนั่งสั่งก๋วยเตี๋ยวกินโลดเนาะปู่บอกครับ
ครับ
วันนี้ก็สิ
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ ชุดเต็มปู่ห้วยโมงครับ นี่ครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ ปูตัดมาให้ตามนี้เด้อครับพี่น้องบ่าวเถาเขียนตัวยังไงให้ครับผมครับงวดวันที่1กรกฎาคม2565ครับ16 19 57 31 61ปูขีด เส้นกันไว้ครับ71เน้นล่างครับ ปูว่า57กันเน้นเด้อครับท่านผู้ชมครับ ตรงตรงๆไม่ต้องกลับครับงวดที่ผ่านมา92 07 ตรงๆครับ เอาฝากไว้สำนีท่านผู้ชมครับ อย่าเจ็บอย่าจน เงินไหลน่องท่องในเข่าสุขคนครับพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ